ย่องเข้าไปใกล้ๆนะครับนี่ทำเป็นเรื่องจริงเลยนี่การทอดแหจะโค้งค้าไม่ได้ครับเดี๋ยวปลาตื่นไปซะก่อนพอได้จังหวะครับหนี โค้ง
บานอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่รู้ว่าไงล่ะ หนีก็หนีไม่ทันปลาเปลืออ่ะ เนี่ย เอตาตัวแรกนี่นะโครมแรกนี่ถ้าปลาได้ปลาเล็กก็ไม่เป็นไรเราเพราะเราไม่ได้หากินแค่โครมเดียวใช่ไหมล่ะ เราหากินกันหลายทีเจอตัวเล็กตัวใหญ่ก็เอาลงตะกร้องไปก่อนเป็นเคล็ด นะไม่ต้องไปเลือกมากอะไรนักหรอก
คิดว่าหนามติดเบ็ดครับ
เอา
พอสาวไปสาวมา โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย เบ็ด เบ็ด ไอ้นี่ท่าทางจะหากินไม่เป็นแกเอ้ยเบ็ดก็ต้องไปปักตามคันคูคันทองไอ้นี่เสือมาปักในหนอง จะได้กินไหมเนี่ยปลาเนี่ย ปะโถ เว้ย โอ้แรกก็ไม่ดีซะแล้ว ย้ายที่เว้ย
เอาย้ายย้ายที่กูกลัวมึงตั้งเมื่อไหร่ล่ะ
หากินไม่ได้ดูคนอื่นเขาหรอก เนี่ยกูทอดแหเนี่ยกูไปทอดติดเบ็ดมึงเนี่ยแหกูขาดเนี่ยมึงทำให้กูไหมก็ไม่ทำ กูทำเอง แม่ง หากินไม่คิดถึงคนอื่นนี่หว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยพวกมึงเนี่ย
แหกตาดูด้วยมึงอ่ะทอดหงทอดแหอ่ะ ตาดูต้องตีเลยละมึงอ่ะ เด็กคันมาเริ่มกันล่ามองไม่เห็น
ครับยังเด็กเลยนะครับ การตกเบ็ดนี่ก็ต้องตีน้ำให้หวั่นหน่อยปลาคิดว่าเหยื่อลงมา นี่ครับ
ติ้ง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  ติ้ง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 
แม่งเพื่อนเล่นมึงอ่ะ
ติ้ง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 
แก ไอ้ชอนป๊อก ไอ้ชอนป๊อก ไอ้ชอนป๊อกเคยเห็นไหมเนี่ยเคยเห็นป่ะไอ้ชอนป๊อกอ่ะ เออเนี่ยปลาช่อนมาแหละแต่ตัวมันจะเล็กๆนั่นแหละเขาเรียกไอ้ชอนป๊อก
ปลาไปไหนหมดวะเนี่ยหว่านน้ำไม่แรงเลยกูหว่านให้แรงหน่อย ติ้งต่อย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  ติ้งต่อยติ้งต่อยติ้งต่อยต่อยติ้ง
ไอชอนป๊อกกำลังแทะอ้อยเลยเนี่ย ดูไอ้ปลาบ้ากินอ้อย
ต่อเลาะจริงๆได้นะเป็นตีน
เดี๋ยวแท้มึงจะแท้คู่อ้อยไปงานแต่งลูกมึงไง
ทำไมต้องเป็นกูวะเนี่ย แล้วกูไปไม่เป็นเลยนะ ตึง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  ไปไหนวะเนี่ย ตึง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 
เอาละครับ คิดว่าตัวนี้ต้องใหญ่แน่ครับ หมดแล้วครับค่อยๆย่องมาครับ ผมนี่ยังไงก็ไม่พลาดแน่ นี่ครับ พอได้จังหวะจะเริ่มตะลิ่งแล้วครับนี่ พอได้จังหวะแล้วนะครับโอ้โห โอ้ นี่
ผมว่างขนาดนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงนะแก หากินมาตลอดเนี่ยรู้เลยว่าไหนได้ไหนไม่ได้อ่ะ เอาเนี่ยเคยได้รองเท้าแล้วนะได้รองเท้าได้ถุงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีปลาติดมาบ้างแหละ คนเราก็หากิน ต่างคนต่างหากินไป แต่อะไรคนจนไม่รู้ไปหากินยังไงอ่ะ
แล้วทีนี้รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรครับ
แกเอ้ยเบ็ดอีกแล้ว ไอ้นี่ถ้าจะปักเป็นร้อยจะมังมึงเนี่ยเอ้าไปทอดตรงไหนเจอทอดตรงไหนเจอ
เอา เอา มรดกกูเอา ไอ้ ว้าวเอา โอ้โหจะหัวไปไหมเอ้ย
ไม่ไหวแล้วครับ เฮ้ย โอ้ย
เดี๋ยวได้เดินเสี่ยงตำตีนจะตกกระบาลให้นะมึงอะ
เบ็ดหัวขนาดนี้ไปตกปลาวานเลย
ยอมไม่ได้นะ
หากินไม่ดูเลย
เฮ้ยมานี่มานี่มาคุยกูดิ
โอ้
เบ็ดกูเนี่ยมึงอะ
ว่าจะไปหามึงที่บ้านพอดีเลย เดือน8ขึ้น8ค่ำกูบวชแล้วมึงไปนะ
มึงจะบวชหรือมึงจะทำอะไรแล้วแต่มึงเถอะแต่มึงมาหักเบ็ดกูทำไม
ไม่ไกลแล้วอ่างทองเอง เนี่ยก็สายเอเชียก็ตรงอ่างทองอยู่แล้ว
กูไม่ได้ถามว่ามึงบวชที่ไหนกูบอกว่ามึงเนี่ยมาหักเบ็ดของกูแล้วกูเนี่ยจะเอาที่ไหนหากิน
ขนมจีนต้องมีอยู่แล้วล่ะ ขนมจีนทั้งยาผัดหมี่กันเนื้อต้องฟักอาหารห้าอย่างพร้อม
ที่กูคุยกับใครเนี่ย มึงเข้าใจกูไหมเนี่ยกูบอกว่าตัวของมึงเนี่ยมึงจะทำอะไรแล้วแต่มึงเถอะแต่มึงเนี่ยมาหักเบ็ดของกูและตัวกูเนี่ยจะเอาที่ไหนหากินเล่า
เราได้เนี่ยเลี้ยงได้แค่เราขาวนะ เราแดงเลี้ยงไม่ได้คนจน แย่เลยช่วงนี้แย่เลยปลาไม่ค่อยมีเลย
ลองเอาหูดิ โอ้โหแม่จะโวย มีแต่ใบไม่มีรูเลยนะมึงอ่ะ หูตึงก็ไม่บอก
ไอ้บ้า หูอยู่ดีๆเสือกให้เอาหูออก เดี๋ยวประชาคอยบวชให้กูล็อกหน้าพิการน่ะ
เอางี้มึงคอยกูเดี๋ยว
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว เอาหมึกย่างมาฝากกูด้วยสองตัว เอาตัวบนนะ ไปไม่ไปไม่รู้ละ บอกไว้ก่อนเจอใครก็บอกอย่างเงี้ย บางคนก็ว่า คุยไปกวนโอ้ยอะไรก็มั่ง บางทีก็คุยแล้วไม่ค่อยจบนะแก น่ะอะไรอ่ะ โอ้ตะเกียบไม่ใหญ่จังตะเกียบ
ได้ยินเปล่า ต่อยเต็ม
แววไว้ต่อ
ได้ยินกันไหมเนี่ย
เอามึงคุยรู้เรื่องมั้งล่ะ
อ้าวมึงก็คุยกับใครเขารู้เรื่องบ้างหรือเปล่าล่ะ
กูก็คุยธรรมดาหน่อยเว้ย
แล้วมึงเคยรู้เรื่องกับใครบ้างไหม
ฮะ
เคยรู้เรื่องกับใครบ้างไหม
ก็รู้เรื่องไง
มึงรู้เรื่องแต่ตอนนี้มึงมาหักเบ็ดกูทำไม
อ้าวเป็ดมึงเหรอ
เบ็ดกูไปเลย
เฮ้ยกูขอโทษทีกูไม่รู้
อ่ะแล้วทีนี้กูจะเอาที่ไหนหากิน
เอาอย่างนี้แล้วกันมึงไปเอาตะข้องมาแล้วกูทอดให้มึงตะข้องหนึ่งแล้วมึงก็เอากลับไปกินบ้าน
แล้ววันต่อไปอ่ะ
วันต่อไปมึงก็มาเจอกูที่นี่กันแหละแล้วกูก็ทอดให้มึงตะข้องตะข้องตะข้องแล้วมึงกูสองคนก็เป็นเพื่อนกันแล้วพอถึงเรื่องแปดเครื่องแปดอ้าวมึงก็ไปเป็นมาเป็นม้าให้กูขี่วนรอบโบสถ์
มึงความคิดดีนะเนี่ย นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งคุยก่อน
นะ
นั่งก่อน
ลุกดิ
มานั่งมาดิ
ลุกดิ
ทำไมอ่ะ
จะได้นั่งก่อน